บุกรวบเฮงเฮงเชิญยิ้ม หลักฐานคาห้องดิ้นไม่หลุด ยอมสารภาพสิ้น รวบคาห้องพัก เฮงเฮงเชิญยิ้ม ลูกชายของโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม อดีตตลกดัง โพสต์คลิปช่อง YouTube วิว แถมชวนเล่นพนันออนไลน์ วันที่ สาม เมษายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกรวบเฮงเฮงเชิญยิ้ม ลูกชายของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มอายุ สามสิบสาม ปี ในข้อหาเป็นผู้ช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน พนันบาคาร่าออนไลน์ พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยจับกุมได้ที่ห้องพักในอาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่า เจ้าหน้าที่บก.ปอท.ตรวจพบสื่อสังคมออนไลน์ ชื่อช่อง YouTube วัดแดกฟัก ปัจจุบันมีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสี่สี่ แสนคน โพสต์คลิปวิดีโอในรายการ โดยเชิญหญิงสาวแต่งตัวเซ็กซี่ มาพูดคุย พร้อมสอดแทรกชักชวนเล่นพนันออนไลน์ ทำให้ประชาชนและเยาวชนทั่วไปที่ได้เข้าชม อาจหลงเชื่อและเข้าร่วมเล่นการพนันได้ชุดสืบสวนจึงตรวจสอบรายละเอียด จนพบว่าคือเฮงเฮงเชิญยิ้มเป็นพิธีกร จึงขอหมายค้นของศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบเฮงเฮงเชิญยิ้มอาศัยอยู่ในห้องพัก ตรวจค้นพบโทรศัพท์มือถือของกลาง ซึ่งเฮงเฮงเชิญยิ้มรับสารภาพว่าตนเป็นบุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิปจริง และทราบว่าพฤติการดังกล่าวเป็นการโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันในช่อง YouTube ดังกล่าวด้วยโดยมีการนำตัวผู้ต้องหาไปยังสภ.ช้างใหญ่เพื่อดำเนินคดีต่อไป